สมุด Life Scenario ได้อัปเกรดแล้วในปี สองพันยี่สิบ ในหน้าแรกให้ทุกคนเขียนชื่อ รหัสสมาชิก และศูนย์ที่สังกัดอยู่ครับ และทุกท่านลองอ่านคำนำของท่านประธาน และเช็คคู่มือการเขียนก่อนนะครับ สมุด Life Scenario เวอร์ชันใหม่นี้ จะแบ่งออกเป็น แปด part ด้วยกันครับ part ที่ หนึ่ง Bucket List เป็นหน้าที่ให้ทุกคนเขียนรายการที่ตัวเองอยากทำครับ หลักสำคัญในการเขียนคือ เขียนให้ละเอียดวัดผลได้ สามารถทำได้จริงและระบุระยะเวลาอย่างชัดเจนครับ part ที่สอง ล้อเกวียนแห่งชีวิต เป็นหน้าที่ให้เขียนชีวิตที่สมดุลครบทั้งสี่ด้าน ได้แก่ ชีวิตที่สุขกาย รู้จักรัก ได้เรียนรู้ และแบ่งปัน หลักสำคัญในการเขียนคือ การแบ่งเป้าหมายชีวิตให้เป็นคำสำคัญ แปด คำ หลังจากเลือกคำสำคัญแล้ว ก็ประเมินชีวิตในปัจจุบัน แล้วใส่จุดให้คะแนนลงไป แล้วลากจุดเชื่อมกันให้เป็นวงล้อครับ แล้วก็เขียนรายละเอียดเกี่ยวกับเป้าหมายที่อยากทำให้สำเร็จลงไป part ที่สาม Big Plan Tree เป็นหน้าที่ใช้วางแผนและตรวจสอบการทำงานเพื่อเป้าหมายการขึ้นตำแหน่ง หลักสำคัญในการเขียนคือ ให้ตั้งแผน สาม ปี แล้วเขียนตำแหน่งรายได้และ พี วี ที่ตั้งเป้าไว้ลงไป part ที่สี่ ล้อเกวียนชีวิตประจำเดือน เป็นหน้าที่ไว้ตรวจสอบว่าเป้าหมายที่เราเขียนไว้ในตอนแรก ไปถึงไหนแล้ว หลักสำคัญในการเขียนคือ ตรวจสอบสถานะการทำงานเพื่อเป้าหมายครับ การอัปเดตเป้าหมายที่เปลี่ยนแปลงไป จะยิ่งทำให้ล้อเกวียนของเราสมบูรณ์ขึ้น part ที่ห้า เป้าหมายและแผนธุรกิจประจำเดือน เป็นหน้าที่ใช้เขียนแผนและเป้าหมายการทำงาน พอยต์ในการเขียนให้ยึด แปด ขั้นตอนสู่ความสำเร็จ และวางแผนและตั้งเป้าหมายทางธุรกิจในแต่ละเดือน ถ้าเขียน list การทำงานเพื่อธุรกิจให้ละเอียดจะดีมากครับ ส่วนตารางด้านล่างจะแบ่งเป็นครึ่งเดือนแรกและครึ่งเดือนหลัง ให้เราเขียนรายได้ยอดขาย พี วี และตำแหน่งที่ได้ในปัจจุบัน จะได้มีความมุ่งมั่นในการทำเป้าในเดือนถัดไป part ที่หก Check H Call List ประจำเดือน เป็นหน้าที่กำหนดกิจวัตรที่จะทำแต่ละวัน ช่วยให้เราทำธุรกิจในทุกวันได้อย่างเป็นแบบแผน หลักในการเขียนก็คือ Check H Call List ได้แก่ อ่านหนังสือดูวิดีโอเข้าร่วมประชุม ใช้สินค้าแนะนำธุรกิจส่งต่อสินค้าปรึกษาสปอนเซอร์ และสร้างความน่าเชื่อถือ แล้วทำสัญลักษณ์ โอ เอ็กซ์ ในช่องทุกๆวัน Part ที่ เจ็ด ประเมิน แปด ขั้นตอนสู่ความสำเร็จประจำเดือน เป็นหน้าที่เช็คกิจกรรมธุรกิจตาม แปด ขั้นตอนในแต่ละเดือนของตัวเอง หลักสำคัญในการเขียนก็คือ ให้ประเมินแต่ละหัวข้อของ แปด ขั้นตอนสู่ความสำเร็จ ว่าตัวเองทำได้แค่ไหน โดยคะแนนมีตั้งแต่ ศูนย์ถึงห้า แล้วลากจุดให้เชื่อมกันเป็นวง และประเมินผลงานทางธุรกิจประจำเดือนออกมาเป็นคะแนน นอกจากนี้ให้เขียน feedback เกี่ยวกับธุรกิจในรูปแบบการบรรยายลงไป จะได้เป็นการกลับมาย้อนดูตัวเองเพื่อการพัฒนาธุรกิจให้เติบโตยิ่งขึ้น Part ที่ แปด จดหมายที่ส่งจากฉันในอนาคต ขั้นตอนสุดท้ายของ Life Scenario เป็นหน้าที่ตัวเราในอนาคต เขียนจดหมายถึงเราในปัจจุบันครับ หลักสำคัญในการเขียนคือ ให้ตั้งเวลาและเป้าหมายที่เราจะทำสำเร็จในอนาคต และเขียนถึงสถานการณ์ในอนาคตที่เห็นอย่างชัดเจนลงไป ให้ลองดูตัวอย่างของท่านประธานเป็นแนวทางในการเขียนดูนะครับ สมุด Life Scenario เป็นตัวนำทางเพื่อการทำธุรกิจ Atomy ที่ถูกต้อง และเป็น guidebook เพื่อความสำเร็จของสมาชิกทุกคนครับ สามารถพบกับสมุด Life Scenario รูปแบบใหม่นี้ที่ Shopping Mall ได้แล้วครับ